มาอะไรเต้าหู้นะ
โหอะไรเนี่ย มีแต่กับข้าวเจ
โอ้นี่ฝีมือมานะ
ดูนี่ดิ นี่ก็ผัก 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 มาถามจริง ทำไมต้องกินเจด้วยเนี่ย
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมม่าต้องกินเจ รู้แต่ว่าตอนที่ม่าเริ่มกินเจเนี่ยหรือยังเด็กๆอยู่เลย ตอนนั้นน่ะหรือป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล ตี หรือคิดดูดีๆนะ ว่าม่ากินเจทำไม
กินเจ ก็ดีเหมือนกันเนาะอาม่า กินเยอะๆนะ
การกินเจ มีความหมายมากกว่าเพื่อตัวเราเอง เทศกาลกินเจปีนี้ ดีน่าและ 7-Eleven ร่วมส่งต่อความดีของคุณ เมื่อซื้อดีน่าทุกกล่อง คุณได้ร่วมบริจาคสมทบทุน สร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา โรงพยาบาลศิริราช ในโครงการล้านความดีกับดีน่า